สำหรับเรื่องราวของนาลีผลก็เช่นเดียวกันนะครับ ว่ากันว่านาลีผลหรือมักกะลีผลเนี่ยเป็นพันไม้ตามความเชื่อจากป่าหิมพานต์เป็นพืชที่ออกลูกเป็นหญิงสาวงดงาม ซึ่งในวรรณคดีระบุไว้ว่ามักกะลีผลเมื่อสุกแล้วเนี่ยจะกลายเป็นหญิงสาวรูปร่างสวยงามอายุราว 16 ปีขึ้นไป แต่ศีรษะจะมีขั้วติดอยู่ มีนิ้วมือทั้ง 5 ยาวเท่ากัน ผมยาวสีทองตากลมโตคอเป็นปล้องไม่มีโครงกระดูก แต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดก็คือ พวกเธอนะครับสามารถส่งเสียงได้เหมือนมนุษย์จริงๆ ว่ากันว่าเหล่าบรรดาฤาษีที่ยังมีตัณหาอยู่เนี่ยก็มักจะออกมาออกันที่โคนต้นมักกะลีผลเพื่อรอผลสุก จากนั้นก็จะพากันแย่งกันเด็ดไปเป็นภรรยา เมื่อได้มาแล้วก็จะนำไปยังที่อยู่ของตนเอง และทนุถนอมระมัดระวังเป็นอย่างดีไม่ให้ใครเอาไปได้ แต่มักกะลีผลทุกผลนะครับจะมีชีวิตอยู่ได้เพียง 7 วัน และหลังจากนั้นพวกเธอก็จะเน่าเปื่อยไปตามธรรมชาติ นาลีผลต้นมักกะลีผล ต้นที่ออกดอกเป็นผู้หญิงสวยงามเปลือยกายห้อยตรงเตงอยู่บนต้นไม้นั้น มันมีจริงหรือไม่ นี่เป็นเรื่องราวที่ถกเถียงพูดคุยสนทนากันมานานจนถึงปัจจุบันนี้ แต่หลักฐานที่ปรากฏก็เป็นความจริงตามวัดวาอารามตามสำนักต่างๆหลายแห่ง ด้วยความลึกลับความสวยงามที่แปลกประหลาดของนาลีผลที่เหมือนมนุษย์ที่มีชีวิตจิตใจ ร้องรำทำเพลงได้ มีกลิ่นหอม ได้ยินแบบนี้แล้วเนี่ยมันน่าสนใจไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะครับ ทีนี้นะครับเรามาฟังเรื่องราวอันเป็นตำนานของนาลีผลกัน เมื่อประมาณหลายหมื่นปีที่ผ่านมา ครั้งที่พระเวสสันดรและนางมัทรีพร้อมด้วยบุตรสองคนก็คือ ชาลีกุมาร และกันหาชินากุมารี พวกเขาเนี่ยถูกเนรเทศให้ออกจากพระนคร และถูกบังคับให้เดินทางไปสู่ป่าหิมพานต์และบำเพ็ญเพียรปฏิบัติธรรมอยู่ที่นั่น และแน่นอนครับว่าป่าหิมพานต์เนี่ยมีสัตว์ป่ามากมายหลายชนิด มีอันตรายรอบด้าน แต่ทว่าสัตว์ป่าทั้งหลายเนี่ยเมื่อได้รับเมตตาจิตจากพระเวสสันดรแล้วเนี่ยก็คลายความดุร้ายลง และกลายเป็นมิตรกับพวกเขาในทันที และนอกจากสัตว์ป่าทั้งหลายแล้ว ก็ยังมีฤาษีนักศิษย์ทั้งหลายอาศัยอยู่บริเวณนั้น ก็ได้แวะเข้ามาเยี่ยมเยียนเข้ามาพูดคุย เนื่องจากทางพระนางมัทรีเนี่ยมีรูปร่างโสภา และบางครั้งนางออกไปหาผลไม้ หาอาหารตามลำพังคนเดียวในป่าเนี่ยก็จะมีพวกนักศิษย์วิทยาธรตลอดถึงฤาษีเข้ามาพูดคุยทำนองว่าอยากได้ตนเองนั้นเป็นเมีย และในระหว่างนั้นท้าวสักกเทวราชเล็งเห็นเหตุร้ายนี้เข้า พระองค์จึงเนรมิตต้นไม้วิเศษไว้รอบทิศอันเป็นที่พำนักของพระเวสสันดรและนางมัทรีรวม 16 ต้น ซึ่งต้นไม้วิเศษเหล่านี้นะครับเรียกว่าต้นมักกะลีผล ซึ่งเวลาออกลูกเนี่ยก็จะมีรูปร่างเหมือนสตรี และเมื่อผลโตเต็มที่ก็จะมีรูปร่างเหมือนสาวงามแรกรุ่น แต่ผิวพรรณทรวดทรงองค์เอวหน้าตาเนี่ยงดงามปานเทพธิดาเลยทีเดียว ว่ากันว่าจริงๆแล้วเนี่ยผลผลหนึ่งก็คือเทพธิดานางหนึ่งหรือเมื่อต้นนาลีผลออกดอกก็จะเกิดวิมานเทพธิดาขึ้นที่นั่นความสวยงามและความสมบูรณ์แห่งนาลีผลแต่ละผลนั้นก็จะสวยงามแตกต่างกันไปนะครับทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญของเทพธิดาแต่ละนางด้วยแหละครับแน่นอนเมื่อมีต้นไม้ที่ออกลูกเป็นหญิงสาวสวยงามแบบนี้แล้วเนี่ยเหล่านักศิษย์เหล่าวิทยาธรเดินทางเข้ามาพบเห็นแล้วก็หากจิตใจไม่เข้มแข็งพอเนี่ยก็จะทำให้พวกเขาตะบะแตกขึ้นมาทันทีส่วนใหญ่แล้วมักจะห้ามใจตัวเองไว้ไม่ไหวก็จะพากันจัดและเสพบำเลอกับนาลีผลให้หนำใจเขาบอกว่าการที่ท้าวสักกเทวราชเสกต้นไม้วิเศษนี้ขึ้นมาก็เพื่อบันดาลปกป้องไม่ให้ใครเข้ามาล้วงศีลกับนางมัทรีและเทพธิดาที่จุติไปเกิดเป็นนาลีผลเนี่ยแต่ละนางก็ไปด้วยกรรมของตนเองมิได้มีใครบังคับไปแต่อย่างใดนะครับแม้ว่าพระเวสสันดรกับนางมัทรีจะเสด็จออกจากป่าเข้าเมืองไปแล้วแต่ต้นนาลีผลก็ยังคงอยู่แบบนั้นเหมือนเดิมยังมีดอกหอมกลุ่นมีนาลีผลห้อยอยู่เหมือนเดิมนะครับแม้ลูกที่หมดอายุไขจะล่วงเหี่ยวเฉาลงไปลูกใหม่ก็จะขึ้นมาแทนที่ว่ากันว่าบางครั้งฤาษีที่บำเพ็ญเพียรจนตบะกล้าแล้วเนี่ยก็จะเหาะไปที่ต้นมักกะลีผลแล้วมองดูนาลีผลว่าตนเองจะตบะแตกหรือไม่หรือบางครั้งฤาษีผู้เป็นอาจารย์เนี่ยก็จะพาลูกศิษย์ไปทดสอบระดับจิตใจไปฝึกควบคุมจิตใจที่นั่นก็มีนะครับและนั่นจึงทำให้นาลีผลเนี่ยกลายเป็นที่โปรดปรานของสัตว์วิเศษรวมถึงวิทยาธรทั้งหลายดังนั้นจึงทำให้นาลีผลส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยจะแห้งตายคาต้นสักเท่าไหร่นะครับเพราะก่อนที่จะหมดอายุไขของมันเนี่ยก็จะมีเทวดาสัตว์วิเศษและวิทยาธรมาเก็บเอาไปเชยชมซะก่อนนั่นเองปัจจุบันเนี่ยนาลีผลก็ยังเป็นข่าวอยู่บ้างนะครับส่วนจะเป็นของจริงหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับการพิสูจน์และความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะครับ แฉความลับมักกะลีผลที่วางขายตามตลาดนัดมันของจริงหรือของเทียมต้องลองพิสูจน์กันมักกะลีผลผลไม้ตามวรรณคดีที่มีถิ่นกำเนิดในป่าหิมพานต์มาเป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์สร้างจตุคามรามเทพซึ่งมักกะลีผลที่ปรากฏเป็นข่าวมีทั้งผลไม้ที่เป็นรูปร่างผู้หญิงและผู้ชายนั้นมันเป็นการหลอกลวงต้มตุ๋นชัดๆมักกะลีผลที่เห็นเป็นข่าวในสื่อโทรทัศน์นั้นแท้จริงแล้วนะครับมันมีขายวางเกลื่อนในตลาดนัดขายสินค้าของประเทศลาวโดยเฉพาะแผงขายพืชสมุนไพรเนี่ยพบผลไม้รูปร่างคล้ายมักกะลีผลเป็นรูปร่างของผู้ชาย1ตัวและผู้หญิงอีก2ตัววางขายอยู่บนแผงซึ่งติดป้ายเสนอราคาตัวละ300 บาทและมีข้อแม้อยู่ว่าถ้าซื้อเป็นคู่เนี่ยจะคิดราคากันเองในราคา500 บาทซึ่งตรวจสอบในเบื้องต้นพบว่ามีลักษณะมีผิวสีน้ำตาลคล้ำเนื้ออ่อนนุ่มไม่แข็งกระด้างน้ำหนักเบาส่วนบนของหัวมีขั้วติดอยู่แต่ส่วนล่างนั้นมีรอยคล้ายถูกไม้เสียบอย่างที่เห็นในภาพนี่แหละครับจากการสอบถามผู้ที่ขายมักกะลีผลเปิดเผยว่า มักกะลีผลที่เห็นวางขายในขณะนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่มักกะลีผลตามตำนานวรรณคดีป่าหิมพานต์ที่ผมได้กล่าวไปแล้วหรอกครับแต่มันเป็นเพียงหัวมันชนิดหนึ่งชื่อว่ากิ้งกลางดงก้อนกลมๆแบบนี้แหละครับจากนั้นก็จะนำมาแกะสลักเป็นรูปผู้หญิงและผู้ชายเปลือยกายเลียนแบบคำบอกเล่าตำนานวรรณคดีแต่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะได้รับความนิยมจากลูกค้าคนไทยเป็นอย่างมากขนาดนี้เรียกได้ว่าขายกันแทบไม่ทันเลยทีเดียวส่วนจุดประสงค์ที่ซื้อไปนั้นคนส่วนใหญ่บอกว่ามันคือของแปลกน่าสะสมซึ่งก็จะนิยมซื้อกันไปคนละคู่สองคู่นะครับแต่ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่มีพระสงฆ์เนี่ยมากว้านซื้อเหมาไปหลายสิบตัวโดยไม่ทราบว่านำไปทำอะไรจนกระทั่งมารู้เป็นข่าวอีกทีว่าจะนำไปผสมเป็นมวลสารปลุกเสกจตุคามรามเทพสังงั้นโดยเรื่องราวเกี่ยวกับมักกะลีผลนะครับก็ยังถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่องนาลีผลโดยมีเนื้อเรื่องย่อว่ามีนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งเนี่ยได้ค้นคว้าและพบว่านาลีผลเนี่ยสามารถรักษาโรคได้จึงเดินทางเข้าป่าเพื่อไปตามหาผลไม้ดังกล่าวแต่ระหว่างทางนั้นพวกเขาต้องพบกับอุปสรรคมากมายจนได้เข้าไปในเขตทะเลหมอกซึ่งเป็นเขตพื้นที่อาถรรพ์ของป่านาลีผลแล้วก็จะมีปีศาจซึ่งสิงอยู่ในลูกนาลีผลได้กลายเป็นผู้หญิงสาวสวยออกมาเพื่อหลอกล่อให้แต่ละคนนั้นเข้าไปหาและก็ฆ่าตายทีละคนก็จะประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นแค่ภาพยนตร์นะจ๊ะและทั้งหมดที่ผมได้กล่าวไปนั้นก็เป็นเรื่องราวตำนานต้นมะกะลีผลอาจจะยังไม่ละเอียดเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะครับหรือถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ส่วนวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรนั้นอย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามไว้